นะโยนไกลๆหน่อยครับว่างไกลๆหน่อยครับ
ว่างให้ทั่วถึงครับว่างให้ทั่วถึงครับ
นะโยนไกลๆหน่อย
ให้ทั่วถึงเลยครับ
จะได้โยนใน นะคนข้างหลังจะได้โอกาสแย่งบ้าง
และกราบเรียนนะฮะตระกูลการศิลาฤกษ์ท่านจะเป็นผู้ขึ้นไปแจกรางวัลที่โรงงิ้วของเรารางวัลพิเศษพิเศษเนี่ยนะฮะเรียนเชิญ ตระกูลการศิริฤกษ์นะครับเชิญท่านขึ้นไปบน สถานที่แจกรางวัลโรงงิ้วเนี่ยครับเชิญครับ
นะ
แล้วก็ชมรมมิตรนิรันดร์ด้วยนะครับหาเชิญทั้งสองตระกูลครับเชิญท่านด้านบน
เอาครับขอลูกลงแรงๆหน่อยเอาเลยเอาไกลๆนิดนึง
โรงงิ้วของเราที่แจกรางวัลใหญ่
คนไกลพอมีสิทธิ์ได้บ้าง
เชิญครับเชิญครับ เนี่ยครับท่านที่เคารพครับเราอยากจะให้พบให้เห็นการทิ้งกระจาดทานในพิธีของงานนะฮะ เทศกาลศาสตร์จีนซิโกเนี่ยนะฮะเราทำอย่างนี้ทุกปีครับ โลกของไทยรางวัลใหญ่ก็อย่างที่อาจารย์ท่านได้บอกแล้วว่าสีนั้นๆรับที่ใดนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการสับสนฮะแล้วก็นำเรียนกับท่านว่าท่านมีไม้ติ้วสีนั้นๆรางวัลเป็นของท่านแน่นอนนะครับเพราะรางวัลกับไม้ติ้วเท่ากันครับ
อะไร
ประเดี๋ยวท่านอาจารย์จะได้แจ้งรายสีว่าเราจะไปรับรางวัลที่ใดนะฮะ ยืนยันกับท่านอีกครั้งผู้ที่มีไม้ติ้วอยู่ในมือสีนั้นๆก็รับตามจุดที่อาจารย์บอกนะครับ
นะครับใครที่ได้ลูกติ้วสีแดงบนศาลานะครับ ลูกติ้วลูกสีไม้ไม่มีสีนะครับอันที่ม่วงไปแล้วอันหนึ่ง นะครับไปรับที่ใต้ถุนศาลา